เป็นไงสบายดีไหมครับ
อยู่นั่นแหละมันจะมาแล้วน้ำท่วมมาแล้วน่ะ
อ้าวเป็น
นาไว้
โอ้น้ำท่วม โอ้น้ำนี่มาเอ๊ะที่จริงหน้าหนาวนี่น้ำท่วมนะ โอ้ท่วม ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตสุดที่จะควบคุมได้เนาะ
อ่า
ยัง ต้องยอมต้องยอมรับอะเพราะว่าเราจะดิ้นรน ให้แก้ไข เราทำไม่ได้อะเนาะ ต้องยอมรับไปตามสภาพอย่างนี้ก็เรียกภัยธรรมชาติ ก็เดือดร้อนทั่วหน้ากันไม่เฉพาะเราคนเดียว ก็แสดงความเสียใจด้วยนะน้อง
นะฮะ สบายดีไหมพี่
ก็ชาตึงปวดตามปกติยอมรับอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ดิ้นรนที่จะต้อง ให้รักษาให้หายอะไรอย่างนั้นเพราะว่าทำไม่ได้เพราะสังขารก็แก่ไปตามวัย เจ็ดสิบหกแล้วอะสมควรแล้ว
แล้วพี่ได้มานครสวรรค์มั้งปะล่ะ
อ๋อส่งใจมานี่ก็มายืนอยู่หน้าบ้านหนูเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆอืมไม่รู้จะทำยังไง ก็ ช่วยขอช่วยเป็นกำลังใจ
บอกว่าวันนึงก็วิ่งหาหญ้าหาอะไร
อ๋อ ก็เหตุ เหตุนี้มีเหตุนั้นจึงมีอะไรอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นขายซะให้เกลี้ยงไปเลย ไม่ต้องเอาไว้ ขายซะให้หมดแล้วก็ เราก็อยู่อย่างพอมีพอกินปลูกผักบุ้งขายเขาก็ยังอยู่ได้
หลวงตาพริกแกงขายแล้วห่อขนมเทียน
โอ้
ใส่
โอ้โหคิดดีคิดดี นี่แหละนี่แหละค่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ ก็มีลูกค้ามากมายหนูก็นี่ก็ทำไม่ทันอยู่แล้วมั้ง
เอาขายได้ทั้งทั้งวันเนี่ย
ใช่ออกไม่ทันใช่ ฝีมืออยู่แล้ว
ส่งตลอดเลย
ฝีมือ ฝีมือชาววังเออ ฝีมือสาวชาววัง
วันนี้บอกไม่ส่งแล้วนะวันนี้อยู่ ขออยู่วัน
เออเออดีแล้วดีแล้วโอ้ ก็มีความคิดที่ริเริ่มอย่างดี
มันเมื่อยพี่เอ้ย
โอ้ธรรมดาปีนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งขนาดหกหนึ่งยังบอกเมื่อยปวดแล้วเจ็ดหกจะเหลือไหมนะ เออ ยี่สิบ ครับครับก็ดีแล้วครับถ้าถ้าเราไม่ไม่ทำจะยิ่งเครียดนะถ้าทำไปด้วยจะยิ่งเบิกบานจิต
ตรงนี้ วัดเกิด
จิต
ลูกแต่ก็ไม่
จิตจิตเราจะไปจดจ่อกับสิ่งที่เราทำอะ แล้วทีนี้ทำให้เราลืมความเครียดอื่นๆที่เราจะฟุ้งซ่าน ถ้าเรายิ่งอยู่เฉยความฟุ้งซ่านก็จะครอบงำ เก็บไอ้นั่นมาคิดเก็บสิ่งนี้มาคิดสิ่งนั้นมาคิด อ่าสิ่ง
แต่ไม่ค่อย ถามวันวันนะ
คาถาอะไร
จดเขาถามภาคขนาด ใส่สมุด
อ๋อก็อะไรก็ได้ลำพึง ลำพันก็เอาแค่ บอกว่า ยุรีมีสุขแค่นี้ก็แล้วยุรีอย่าคิดมากบอกกับตัวเองอย่างนี้ก็ได้แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องไปอย่างอื่นมากมายนะ
พี่ว่าจะท้อ
อย่าท้อ อ่า ยอมรับทุกสภาพ ทุกข์ก็ทนได้ สุขก็เป็นผลพลอยได้ที่ดีแต่ให้ทุกข์น้อยลงก็พอไม่ต้องมีสุขก็แค่ทุกข์น้อยลงเดี๋ยวสุขก็มาเอง ทุกข์ก็อยู่ในที่ของทุกข์อ่ะ
จ้ะ
เพราะว่าถ้าเราเก็บมาใส่ใจเราก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ถ้าเราปล่อยให้ทุกข์อยู่ตามที่ทาง ที่ทุกข์เคยอยู่ เรา เราก็ไม่ต้องไปยุ่งทุกข์นั้นมีอยู่แต่เราอย่าเอามาทุกข์เป็นอย่างนั้น
อ่ะ
เป็นอย่างนั้นก็ดีแล้วที่บอกกันนี่ก็เพื่อให้กำลังใจแก่กันและกันเพราะว่า พี่วินัยก็
แจ้งมา
พี่วินัยก็เป็นแบบนี้มาก่อนคอยโง่มาซะนักหนา
แจ้งมาก็คิดว่าผมจะไปเอาตังค์ตรงไหน <laughs> จะไปหาตังค์ตรงไหน
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาถ้าถ้าเราแค่ซื้อข้าวกินแล้วก็ไม่อดไม่อยากหรอกที่เรา ที่เรากำลังยุ่งทุกวันนี้เพราะความอยากรวย อยากมั่งอยากมีนั่นมีนี่แต่ถ้าเฉพาะแค่กินข้าวไปมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งอะ ไม่ทุกข์หรอก ไม่ไม่ทุกข์เท่าไหร่หรอกที่เราทุกข์เพราะว่า เราจะเอาอีกเราจะเอาอีกขนาดมีเท่านี้จะเอาเท่านั้นดูอย่างนกสิกินแล้วก็แล้วกันเวลาหิวก็ออกบินหาใหม่ไม่ได้สะสมอะไรเลย เป็นอย่างนั้นที่พูดนี่ที่ พี่วินัยก็สอนตัวเองด้วยนะนะไม่ได้บอกหนูคนเดียว <laughs> เคยโง่มาตั้งนักหนาแล้วตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มรู้ทางกับชีวิตไง ถ้าไม่ทุกข์ถ้าถ้าถ้าไม่มีทุกข์แล้วก็ไม่รู้จักวางแล้ว เพราะเราต้องต้องโดนกับตัวเองทั้งนั้นแหละ
อ่า
เหมือนกับถ้า ถ้าถ้าไม่ ไม่ป่วยไม่อะไรก็ไม่รู้จักว่าเจ็บป่วยเป็นยังไง ถ้าไม่แก่ก็ไม่รู้ว่าความแก่เป็นยังไงก็หลงระเริงกินเหล้าเมายาไปตาม ที่ตามประสาคนหมกมุ่นมัวเมาลุ่มหลงนั่นแหละ
หนูยังอยากกินบ้างเลยได้เหล้าเนี่ยกินไม่เป็นอ่ะ
อ๋อดีแล้วเป็นบุญแล้วหนูอย่าไปลิเลยเพราะเสียคน พี่วินัยก็เสียคนมาเพราะไอ้เรื่องกินเหล้านั่นแหละ เมื่อก่อนนี้ไม่มาโอ้ไม่ไม่ต้องไปอยากหรอกไม่ใช่เรื่องดิบเรื่องดีอะไรมา
หนูอยากกินนะ
เคยขวดกินเป็นเข่งๆเอ่อ พ่อเอ่อ พ่อหนูพ่อผันกับพี่วินัยนี่กินไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ไม่ต่างกัน แล้วก็ดีไม่ไม่มีผลดีเลยผลสุดท้ายก็ หนึ่งเหล้าก็ไปลงขวดสองสุขภาพก็เสื่อมเสีย สามเมาแล้วก็หน้าด้านนึกจะพูดอะไรก็พูดนึกจะด่าก็ด่านึกจะว่าอะไรก็ว่า มีแต่เรื่องพูดจา ไม่ปากคอ ปากคอเราะร้ายหรือปากคอเลาะร้ายอะไรนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพูดถ้าจะพูดดีนี่ต้องมีสติคุมอะต้องมีสติครองตนนะหนู ที่บอกบอกกันเนี่ยบอกที่ที่บอกกันนี่ก็โดยความหวังดี เป็นอย่างนั้น
เหล้าก็กินไม่เป็นไฮโลก็เล่นไม่
โอ้ดีแล้วเนี่ยหนู บุญ
เล่นไม่
บุญส่งมาเกิดนะนะ ถ้านรกส่งมาเกิดนี่เหล้าก็กินเป็นการพนันก็เล่นเป็นประพฤติผิดศีลผิดธรรม ก็ประพฤติอะไรที่ไม่ดีทั้งนั้นแหละ แต่ว่าอย่างพี่วินัยก็น่าจะมาจากนรกเพิ่งจะมาปลดเปลื้องนี่ละมั้งเพิ่งจะมาสว่างไสวตอนที่ ก็ได้เมียดีนี่แหละ <laughs> สอน
พี่ละตีอะ
<laughs> ปก <laughs> ใช่
นะ
ว่า
พี่ละ ละตี
อ๋อเขาก็อยู่เขาก็นั่งเขาก็อยู่ต่างหากนี่ก็อยู่ห่างกันประมาณสักสองวาเศษ <laughs> เออ
แล้วมั้งละตีอะ
ฮะ
นั่งขำแล้วมั้ง
เขาก็นั่งกินกาแฟเขาก็เขาก็ไม่ว่างเลยเขาก็ดูคลิปในโทรศัพท์อ่ะนะว่างที่ไหนล่ะ
<laughs>
<laughs> และแล้วก็ไม่มีวันไหนที่จะไม่เถียงกันสักวันหนึ่งแต่ก็ดีอยู่กันมาห้าสิบสี่ปีเอ้ามาแล้ว <laughs> ทัก โอ้สะดุ้งเลยโอ้โห <laughs> เออ ไม่เป็นไร ก็อย่างนี้แหละ
อยู่เด็ก อดทะเลาะกันไม่ได้อะ
ห้าสิบสี่ปีหนูหนูหนูกับ คุณสมศักดิ์ไม่ทะเลาะกันเลยมั้งอะ
ทะเลาะเถียง
<laughs> แต่ต้องยอมแพ้สักข้างหนึ่งที่อยู่ด้วยกันได้นะหนูถ้าต่างคนต่างเอาชนะและบ้านเหลือง ที่ ที่ ตีรันฟันแทงกันถึงตายก็เพราะความไม่ยอมกันนะแต่ถ้ายอมกันแล้วอยู่ได้ เหมือน พี่วินัยกับพี่ละตีที่อยู่กันได้เพราะว่ารู้จักยอมเวลาเขาแรงจริงๆก็ต้องยอมอะเป็นอย่างนั้นเมื่อก่อนนี้ไม่ยอมก็ โอ้ยตีกันหัวล้างข้างแตกเหมือนกัน บ้าทำไมถึงบ้าซะขนาดนั้นนึกถึงความหลังแล้วก็ รู้ตัวว่าโง่แล้วก็โง่จริงๆ เอาแต่ใจ พี่ก็เอาแต่ใจอืมเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้รู้จัก
หนู
รู้จักยอมเป็นและอีกอย่างหนึ่งเราจะให้คนอื่นเป็นอย่างที่เราคิดนะไม่ได้ เราต้องปรับตัวเรา จะให้คนอื่นคิดอย่างเราก็ไม่ได้เราต้องคิดตามเขาถ้าเราไม่คิดตามเขาเราก็หยุดคิดเสียแค่นั้นแหละ แต่จะให้คนนั้นเป็นอย่างเราเราคิดคนนี้เป็นอย่างเราคิดเป็นลูกเป็น อ่าสามีภรรยาอะไรที่ให้ให้อย่างที่เราคิดนะไม่ได้ วุ่นวายเพราะฉะนั้น
หนู
เออที่พูดที่พูดนี่บอกกับตัวเองด้วยแล้วก็หนูให้ให้หนูได้ยินด้วยไงจะได้เป็นผลพลอย
ที่ก่อน
รับรู้ไปด้วยว่าเออมันอย่างนั้นมันอย่างนี้นั่นเองอะ เป็นอย่างนั้น
ที่ก่อนหนูใจร้อนหนูใจร้อนเฮฮาอะไรถ้าพูด เถียงหนูปุ๊บหนูริวเลยอะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้หนู
ใช่ต้องวางต้องวางต้องวาง ต้องวางต้อง วางแล้วก็ปล่อยแต่ถ้าปล่อยวางนี่มันจะหล่นแตกต้องวางแล้วก็ค่อยปล่อยแล้วก็ได้ <chuckles>
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแบบนั้นแล้วปล่อยเขาแก่
เออ เออใช่ นี่ก็ยัง
ใจร้อน
ใจร้อนใช่ความความใจร้อนก็ไม่มีอะไรได้ดีบางทีข้าวของพังหมดก็เคยพังมาแล้ว แล้วเจ็บเนื้อเจ็บตัวมาก็ไม่ได้ดีอะไรก็ต้องซื้อหาเองอะไรเอง เออขนาดเออ เขาเขาประชดเรา เขาจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาถอดแหวนให้นะเอาคืนไปเลยขว้างออกทางหน้าต่างเลยคนอื่นเอาไปกินซะชิบ <laughs> เอาไปเออสบายไปนั่นแหละความประชดประชันก็เสียหายทั้งคู่ทุกวันนี้ก็ยังนึกเสียดายพูดถึงแล้วจะนอนไม่หลับเอานะเนี่ย เสียดาย
เสียดาย
<laughs>
แหวนใหญ่ด้วย
ก็หนักสลึงหนึ่งสมัยก่อนนี่สลึงหนึ่งก็เท่าไหร่วะนะ สัก
ห้าพันกว่าบาท
เออใช่ เดี๋ยวนี้สลึงหนึ่งก็เป็นหมื่นแล้วเนาะ
อืมหมื่นกว่า
ทำไมเป็นไรพูดไปก็เสียดายเปล่าๆอดีตมาหลอกหลอนเราเขาบอกอย่าพยายามนึกถึงอดีตมันทรมานใจ
มันไม่ใช่ของเรา
อนาคต เออใช่มันไม่ใช่ของเราถ้าคิดได้ซะอย่างนี้ก็ทำให้เบาใจ สมบัติผลัดกันชม
มันไม่ใช่ของเราเราเรียกไงวะ
ใช่แล้วก็เสียไปแล้วก็แล้วกันไปอย่าไปเก็บมาคิดเพราะว่า เอาคืนมาไม่ได้ทั้งทุกอย่างทุกเรื่อง แล้วก็แล้วไป ลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ลุกหน้าอย่าง
อืม ใช่รุดหน้าอย่างเดียวรุดหน้าอย่างเดียวเอาทำวันนี้ให้สบายใจ อยู่กับวันนี้ให้สบายใจ เออหนูก็เดินออกกำลังกายแกว่งแขนอะไรมั่งสิยืนกับที่แกว่งแขนไม่ได้ไปไหนแกว่งแขน สักห้านาทีสิบนาทีก็จะช่วยทุเลาได้ยืดไปเหมือนเออหนูเคยเห็นหมาไหมล่ะเวลามันมันลุกขึ้นจะเดินแล้วมันจะยืดตัวบางทีมันตัวโก่งนั่นแหละมันบิดแบบนั้นแหละ คนคนก็ทำแบบนั้นแหละแล้วก็จะดี การบิดขี้เกียจเนี่ยยืดเส้นยืดสายอ่ะมันจะทำให้เลือดฉีด
หนูออกกำลังเช้ามาหนูก็ออกกำลังแล้วถูบ้านตะมืดตะดึก
อาการ เออ ดีแล้วหนูตื่น ตีสี่ตีห้าอะไรมั้งเนี่ย
ใช่ตีสี่จริงๆตีสี่กว่าๆมาเช้า
โอ้เก่งจังเลย นี่แหละ ก็ อืมคน
เครื่องซักผ้าเสียเครื่องซักผ้า
เออ
มาแปลงผ้า
โอ้ใช่ก็เป็นไปตามสภาวะ เครื่องซักผ้า ก็ทุกอย่างก็ต้องมีเสียได้คนก็เหมือนกัน
ก็
รถก็เหมือนกัน
ก็ต้องเอา เอาเครื่องมือเราเลยแปลงอะ
ใช่ใช่ใช้เครื่องมือ ก็ ก็ พี่พี่รู้นะนะว่าทำไมถึงเสีย
ทำไมอะ
มันเก่า
<laughs> มันนานแล้วหลายปีแล้ว
<laughs> ใช่มันเก่า แล้วแล้วที่เราเจ็บปวดเมื่อยมั่งอะไรมั่งเนี่ยเพราะเพราะเราแก่เป็นอย่างนั้น เออก็ธรรมดาก็ต้องมีความแก่เป็นธรรมดา
วันหนูไม่เคยอยู่เฉยเลยนะหนูทำงานได้ทั้งมืดอะ
เออค่อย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 ๆทำไปไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบร้อนรีบร้อนก็เหนื่อยไป
แฟน
แล้วก็ทำให้
กาแฟไม่กินอะไรก็ไม่ได้กินนะหนูอยู่หนูได้เขาบอกมึงอยู่ได้ไงมึงทำอะไรทั้งวัน
เออ
มึงกินนะ กาแฟก็ไม่ได้กินอะไรก็ไม่ได้กินหนูกินแค่นั้นน่ะที่เต่ากี้แดงของจีนน่ะเต่ากี้แดง
ไม่ก็ คิ อ๋อก็คงจะทำให้ เอ่อเลือดฝาดสมบูรณ์ในร่างกาย ก็มีสรรพคุณ
มันเป็นเม็ดผลไม้อะ
ใช่ใช่
เป็นเม็ดผลไม้
ใช่ใช่
กินแล้วมันดีอะพี่
อืมก็ต้องดีก็ของดีอ่ะก็ต้องดีอ่ะดิ
โลงถึงอย่างโลละแปดร้อยอะเดี๋ยวนี้โลหกห้าร้อยแปดสิบ
<laughs> อืมอืมก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
ถ้าพี่ลองซื้อมากินเถอะมันกินเปรี้ยวๆหวานๆ
โอ้
เอามาแช่กัน
อ๋อ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะที่ ยอมรับทุกอย่าง มีอะไรเขาเอามาให้กินเพราะว่าพี่เองก็ไม่มีสักบาทหนึ่งติดตัวเลยอาศัยเขากินทั้งนั้นแน่
บำรุงไตบำรุงเว้ยนั่นน่ะ
อาศัยเขาอยู่อาศัยเขากินมีเขามีอะไรมาให้กินก็กินไป เท่านั้นแหละ
อาศัยไข่แล้วนะ
อาศัยลูกอาศัยภรรยา พันภรรยากับเมียนี่คนละคนนะแฟนอีกคนหนึ่งเออ
<laughs> คนละ คนละคน
<laughs> คนละคน โอเคทักทายกันแค่นี้เนาะ จะได้หนูจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นเอาให้พี่วินัยมาถ่วงคุยซะเสียเวลาเปล่าๆเดี๋ยวมีอะไรก็จะได้คุยกันใหม่ครับ
จ้า
ขอบคุณครับโชคดีครับ
จ้า จ้า
สวัสดีครับ
ดีจ้า จ้า